นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทที่ ยี่สิบสี่ หลังจากพักผ่อนและพักฟื้นหลินหยู เซตสึขาวและยุกิเดินทางต่อไปยังชายแดนของดินแดนแห่งน้ำ ระหว่างทางหลินหยูกำลังคิดถึงเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาและร่างสมบูรณ์สุซาโนโอะ เป็นที่ทราบกันดีว่าการใช้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาจะนำไปสู่การแยกตัวเองและผลสุดท้ายคือตาบอด ในงานต้นฉบับเหตุผลที่โอบิโตะไม่สูญเสียการมองเห็นแม้จะใช้คามุยบ่อยๆเป็นเพราะเขาใช้เซลล์ของโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเขา ดังนั้นจึงเป็นการชดเชยผลข้างเคียงของเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา แต่สุดท้ายแล้วโอบิโตะก็มีเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผามีเพียงดวงตาเพียงดวงเดียวเขาไม่สามารถใช้ทั้งเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาตาดวงเดียวเพื่อเปิดใช้งานสุซาโนโอะและเขาไม่สามารถใช้สิ่งประดิษฐ์ของสุซาโนโอะ นี่คือเหตุผลพื้นฐานที่โอบิโตะไม่สูญเสียการมองเห็น ฉันไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าสิ่งประดิษฐ์สุซาโนโอะจะใช้พลังงานดวงตามากขนาดนี้ ถ้าฉันใช้มันบ่อยเกินไปแม้ว่าฉันจะมีเซลล์รุ่นที่หนึ่ง ฉันก็ยังเสี่ยงที่จะสูญเสียการมองเห็น หลินอยู่กดมือของเขาที่เบ้าตาของเขา ไม่ใช่สุซาโนโอะทุกคนที่สามารถเลี้ยงดูสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ เท่าที่หลินอยู่รู้แม้แต่การกลับชาติมาเกิดของอินรา อุจิวะมาดาระและซาสึเกะอุจิวะก็ไม่สามารถใช้พลังของสิ่งประดิษฐ์สุซาโนโอะได้ เป็นไปได้ไหมว่าในตระกูลอุจิวะมีเพียงผู้ที่ไม่ได้กลับชาติมาเกิดโดยอินทราเท่านั้นที่สามารถเลี้ยงดูสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ เช่นเดียวกับอุจิวะอิทาจิสุซาโนโอะของเขามีสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์สามชิ้น ดาบแห่งโทสึกะกระจกแห่งยาตะและยาซาคานิโนมาคาทามะมันมีทั้งการโจมตีและการป้องกันระยะไกลและระยะสั้นและยังมีเทคนิคการปิดผนึกของตัวเอง ก็แค่อุจิวะอิทาจิไม่มีพลังของเซลล์รุ่นที่หนึ่งแต่เขาต้องใช้พลังของสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของสุซาโนโอะและราคาก็คือเขาป่วยหนักตั้งแต่อายุยังน้อยและเขายังต้องพึ่งพายาอายุวัฒนะ ไม่ช้าก็เร็วฉันจะได้รับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์ดังนั้นฉันจะไม่เสี่ยงกับการตาบอดแต่ หลินอยู่หยุดอยู่บนลำต้นของต้นไม้และดวงตาของเขาลึกล้ำชิซุยเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผายังอยู่ระหว่างการเลี้ยงดูและก่อนที่มันจะเปิดออกฉันไม่สามารถสูญเสียการมองเห็นได้ทั้งหมดดังนั้นฉันจึงต้องใช้สุซาโนโอสิ่งประดิษฐ์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่ฉันจะได้รับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์ อยู่คุณสบายดีไหมยังคงเป็นผลข้างเคียงขององค์การใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือไม่เซตสึข่าวถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรไปกันต่อเถอะหมู่บ้านหมอกไม่ได้ส่งผู้ไล่ตามอีกต่อไปเจ็ดนักดาบในตำนานและมิซึคาเงะพ่ายแพ้ต่อกันแม้แต่หมอกโลหิตก็ยังหวาดกลัวพวกเขาหวังเพียงว่าหลินอยู่จะออกจากดินแดนแห่งน้ำโดยเร็วที่สุด เช่นนี้อีกสองวันสองคืนผ่านไปก่อนที่กลุ่มสามคนของหลินอยู่จะออกจากอาณาเขตของแคว้นแห่งน้ำและมาถึงอาณาเขตของแคว้นแห่งสายฟ้า ดินแดนแห่งสายฟ้ามียอดเขาสูงตระหง่านที่ทะลุผ่านเมฆส่งเสียงก้องกังวานด้วยเสียงฟ้าร้องอันน่าสยดสยองจึงเป็นที่มาของชื่อ แม่น้ำบนเทือกเขาตอนกลางสร้างแนวชายฝั่งที่คดเคี้ยวที่ปากทะเลนอกจากนี้ยังมีแหล่งน้ำพุร้อนหลายแห่งในประเทศหมู่บ้านนินจาในดินแดนแห่งสายฟ้าคือหมู่บ้านนินจาคุโมะ หมู่บ้านนินจาคุโมะมีร่างสถิตสองหางและแปดหางสองตัวหมู่บ้านนินจาคุโมะเป็นหมู่บ้านนินจาต่อสู้ที่สนับสนุนเคนจุสึเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่ใช้ดาบเป็นอาวุธหลักและคาถานินจาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับประเทศของพวกเขาพวกเขามุ่งเน้นไปที่การศึกษาคาถานินจาและเครื่องมือนินจาของประเทศอื่นๆในงานดั้งเดิมหมู่บ้านนินจาคุโมะได้ดำเนินแผนการสกปรกมากมาย จากสองพี่น้องคิงคาคุและกินคาคุเริ่มต้นแม้แต่โฮคาเงะเซนจูโทบิรามาคนที่สองก็เสียชีวิต พวกเขายังพยายามที่จะจับมือเก้าหางของโคโนฮะโชคไม่ดีที่แผนล้มเหลวเนื่องจากแสงสีเหลือง ต่อมาพวกเขามุ่งเป้าไปที่เบียคุกันแห่งโคโนฮะและส่งนินจาไปลักพาตัวหญิงสาวแห่งตระกูลหลักฮิวงะฮิวงะฮินาตะแม้ว่าแผนของพวกเขาจะล้มเหลวอีกครั้งแต่ก็ทำให้สมาชิกครอบครัวสาขาฮิวงะซึ่งเป็นพ่อของเนจิฮิวงะฮิซาชิต้องเสียสละซึ่งทำให้บุคลิกของเนจิในวัยเยาว์ผิดเพี้ยนและทำให้ความขัดแย้งระหว่างตระกูลหลักและตระกูลสาขาทวีความรุนแรงขึ้น ห้าห้าหมู่บ้านซ่อนเมฆชอบที่จะปล้นสะดมอยู่เสมอแต่พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งมือแห่งการปล้นจะยื่นมือเข้ามาหาพวกเขาด้วย คราวนี้ไม่ใช่ลูกนกอินทรีอย่างซาสึเกะที่มามันคือปีศาจหลินหยูเขาจะไม่มีวันทำผิดพลาดเช่นเดียวกับซาสึเกะเขาเกือบจะถูกกำจัดโดยคิลเลอร์บีและท้ายที่สุดเขาก็จับได้แค่หนวดปลาหมึกซึ่งทำให้โอบิโตะเสียหน้าต่อหน้าแสงอุษา ใกล้ชายแดนดินแดนแห่งสายฟ้าบูมอานินจาแห่งคุโมะที่อยู่คนเดียวกระแทกเข้ากับต้นไม้ ไอ้บ้าเขามองไปที่ชายสวมหน้ากากด้วยความเจ็บปวด ร่างสถิตแห่งฮาจิบิตอนนี้คิลเลอร์บีอยู่ที่ไหนหลินอยู่ถามอย่างเย็นชา นินจาแห่งคุโมะอ้าปากค้างและเงยหน้าขึ้นด้วยสายตาเหยียดหยามฮ่าฮ่านินจาแห่งคุโมะจะไม่มีวันหักหลังสหายของเขา ฉันเห็นด้วยคุณเก่งในเรื่องความสามัคคีซึ่งทำให้ง่ายต่อการปล้นทรัพยากรของประเทศอื่นหลินอยู่ตอกตะปูที่หัว คุณนินจาแห่งคุโมะตอบโต้ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนินจาแห่งคุโมะจะไม่ยอมจำนนต่อการบังคับ หลินหยูจับหัวของนินจาแห่งคุโมะและยกเขาขึ้นไปในอากาศภายใต้หน้ากากเนตรของเขาจ้องไปที่ดวงตาของนินจาคุโมะอย่างเย็นชาอย่างนั้นเหรอแต่ความกลัวในดวงตาของคุณกลับทรยศต่อหัวใจของคุณ ใช่ดวงตาของนินจาคุโมะเป็นประกายเพราะความรู้สึกผิดและร่างกายของเขาก็เริ่มสั่น และความกลัวจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเอาเปรียบคุณคำพูดเย็นชาของหลินอยู่ลดลงและเนตรของเขาก็ปล่อยแสงสลัวสลัว ภาพลวงตาเนตรวูบตาของนินจาแห่งคุโมะเบิกกว้างจากนั้นก็สูญเสียสมาธิและพูดด้วยเสียงทื่อๆว่าหุบเขาสายฟ้า หลินอยู่โยนนินจาแห่งคุโมะไปด้านข้างอย่างไม่ตั้งใจและมุมปากของเขากระตุกหุบเขาสายฟ้าโชคชะตาน่าสนใจจริงๆเซตสึขาวที่อยู่ข้างหลังเขาเหลือบมองไปที่นินจาคุโมะที่กำลังน้ำลายฟูมปากและกระตุกอยู่บนพื้นและคิดว่ามันก็แค่วิชาลวงตาธรรมดาแต่มันทำลายจิตใจของโจนินไปจนหมดสิ้นหลังจากใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์วิชาของหลินอยู่ก็พัฒนาขึ้นมากถ้าไม่ใช่เขาแต่เป็นโอบิโตะฉันเกรงว่าจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าเขาจะไปถึงระดับนี้ ในงานต้นฉบับโอบิโตะแอบเข้าไปในหมู่บ้านหมอกและใช้วิชาลวงตาของเนตรวงแหวนเพื่อควบคุมมิซึคังเนะยางูระซึ่งเป็นสามหางร่างสถิตที่สมบูรณ์แบบในเวลานั้นในความเป็นจริงเวลานั้นผ่านไปแล้วสิบปีและวิชาของโอบิโตะก็ยังล้าหลังอยู่มาก กล่าวอีกในหนึ่งหลินอยู่นำหน้าโอบิโตะไปไกลแล้วแม้ว่าจะไม่มีคามุยสองคนก็ตาม วันรุ่งขึ้นพลบค่ำหุบเขาสายฟ้าแสงพร่างพราวมากเย็นแล้วไอ้โง่ฉันซ้อมมาตั้งแต่เช้าท้องยังว่างอยู่ฉันเป็นคนชอบแรปฉันตัดสินใจกินซูชิเป็นมื้อเย็นเย่ฮาชายหนุ่มผิวเข้มสวมแว่นกันแดดสีดำคิลเลอร์บีเดินออกจากห้องด้านในพร้อมกับร้องเพลงแรปแปลกๆและเต้นสุดเหวี่ยงจากนั้นเขาก็เห็นคนแปลกหน้าสามคนยืนอยู่หลายด้านล่างคนที่เป็นผู้นำสวมหน้ากากมันคือหลินหยู อืมคิลเลอร์บีกระโดดลงมาและมาถึงหน้าทั้งสามคนในที่สุดฉันก็พบคุณใช่ซอวีคุณจากโลกนินจาหลินหยูกล่าว ผักซอวีคุณคิลเลอร์บีหันคอด้วยท่าทางงงงวยแน่นอนว่าเขาไม่เข้าใจว่าใช่ซอวีคุณคืออะไรแต่เขาคุ้นเคยกับการสัมผัสแบบใดแบบหนึ่ง เขากำลังเต้นรำด้วยความดีใจคุณเรียกใครว่าผักซอวีคุณคุณเป็นผักซอวีคุณครอบครัวของคุณเป็นผักซอวีคุณกะหล่ำปลีหน่อไม้ฝรั่งและหญ้าแมลงคืนนี้ฉันจะกินผัดผักเสี่ยวคุงโอยไอโง่เว้ย ในตอนท้ายคิลเลอร์บีบีบนิ้วของเขาและทำท่าทางแปลกๆในขณะนี้แม้แต่เซตสึขาวก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าหัวของหมอนี่เต็มไปด้วยขี้ โยคุณแทนที่จะปล่อยให้คุณพูดว่าหัวของฉันเต็มไปด้วยอึฉันคิดว่าฉันเลือกที่จะทำอึด้วยตัวเองดีกว่าเฮ้ไอหน้าเหมือนเศษกระดาษไอ้โง่ไอ้สารเลวฮือฮือคิลเลอร์บีโพล่งออกมา อยู่ฉันสามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้หรือไม่เซตสึขาวกล่าวกับหลินหยู อดทนไว้ผู้ชายคนนี้เป็นเหยื่อของฉันปากของหลินหยูโค้งเป็นรอยยิ้มหลังจากการเดินทางอันยาวนานเกือบเจ็ดวันในที่สุดในที่สุดฉันสามารถต่อสู้กับสัตว์หางได้ บทที่ยี่สิบห้าถอยไปสองก้าวหลินหยูกล่าวกับคนที่อยู่ข้างหลังเขา เซตสึขาวและยูกิโอะถอยกลับไปที่ยอดเขาในระยะไกล หวือดาบระเบิดปล่อยออกมาจากมิติคามุยหลินหยูพุ่งเข้าใส่คิลเลอร์บีด้วยดาบของเขา คิลเลอร์บีวิชาดาบอันดับหนึ่งขอฉันดูหน่อยเมื่อมองไปที่หลินหยูที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาคิลเลอร์บีก็ยังคงแรปกับตัวเองอืมมีมีดอยู่ในตาของคุณคุณไม่เห็นฉันคุณไม่ให้โอกาสฉันอธิบายเลยคุณรีบเข้ามาหาฉันอธิบายไม่ได้เลือดร้อนอธิบายไม่ได้งี่เง่าไอ้สารเลว ดาบคาตานะกำลังจะถึงศีรษะของเขาบูมพื้นดินก็ถล่มลงมาเสียงดัง เมื่อฝุ่นฟุ้งกระจายคิลเลอร์บีจับดาบด้วยมือเปล่าและฝ่ามือของเขาก็หลบม้วนกระดาษระเบิดที่ด้านหน้าของใบมีดได้อย่างสมบูรณ์แบบและจับดาบใกล้กับด้านหลังของดาบระเบิดของดาบอยู่ห่างจากหน้าผากของเขาไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตร ใช้คำพูดที่ใช้ได้จริงผู้แข็งแกร่งกล้าได้กล้าเสีย โอดาบระเบิดกลืนน้ำลายพลาดนิดเดียวหนึ่งพันไมล์ไอ้โง่เจ้าสารเลวกินการเคลื่อนไหวของฉันทันใดนั้นมือใหญ่ของคิลเลอร์บีก็บิดและคาตานะก็หลุดออกจากมือของเขาคิลเลอร์บีจับคาตานะที่ตกลงมาแล้วสับไปทางหลินหยู ดูเหมือนนะว่าฉันไม่เหมาะที่จะใช้ดาบจริงๆหลินหยูยิ้มจางๆแล้วถอยหลังไปหนึ่งก้าวคว้าพัดอุจิวะที่อยู่บนหลังของเขาถือไว้ที่ด้านหลังของพัดยกขึ้นเหนือหัวและด้วยเสียงแคร้งบล็อกการโจมตีของคิลเลอร์บี อุจิวะผงะบูมการระเบิดของไฟถูกพัดกระดอนโดยพัดและคิลเลอร์บีก็ปลิวหายไปหลังจากที่เขาลุกขึ้นเขามองตัวเองในสภาพที่เสียใจและลุกขึ้นพร้อมกับร้องเพลงถึงจะเป็นคาตานะมันก็เป็นเครื่องรางของขลังด้วยอาวุธของศัตรูฉันไม่ต้องการมันมันเป็นคีต่ำและงดงามมาถึงขนาดนี้แล้วการมองย้อนกลับไปก็ไร้ประโยชน์แปดหางมันกำลังจะเริ่มทักษะสูงโปรไฟล์ไอ้โง่ลูกครึ่งขออภัยคนเขียนเขียนไม่ค่อยเก่งเนื้อเพลงแรปทำกับมัน ปังคิลเลอร์บีขว้างดาบระเบิดไปด้านข้างใบมีดทั้งแปดที่อยู่ข้างหลังเขาปลิวไปในอากาศหลังจากที่พวกมันลงมาเขาก็จับพวกมันสองเล่มไว้ใต้แขนสองเล่มอยู่ใต้รักแร้หนึ่งเล่มอยู่ใต้เป้ากางเกงหนึ่งเล่มอยู่ใต้ต้นขาหนึ่งเล่มอยู่ใต้ขาหนึ่งเล่มอยู่ใต้คอและเล่มสุดท้ายอยู่ในปาก คิลเลอร์บีลำธารแปดใบมีดบนยอดเขาอันไกลโพ้นอะไรนะตำแหน่งนั้นคืออะไรเซตสึขาวตกใจจนหุบปากไม่ลง แน่นอนมีเพียงสัตว์ประหลาดเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนเคนจุดสึได้แม้แต่เนตรวงแหวนก็ไม่อาจมองทะลุไปได้อยู่คุณต้องการใช้การรุกของคามุยเพื่อหลบหรือไม่หรือเซตสึขาวพึมพำ หลินหยูคิดกับตัวเองว่าแม้ว่าฉันจะสามารถใช้โหมดเจาะเพื่อหลีกเลี่ยงได้แต่ฉันก็ไม่สามารถหาปรมาจารย์ดาบคนที่สองอย่างคิลเลอร์บีในโลกนินจาได้นี่เป็นโอกาสที่หายากมากในการฝึกฝนความสามารถวิสัยทัศน์แบบไดนามิกของเนตรวงแหวน ในทันทีหลินหยูได้ตัดสินใจแล้วเต้นรำเต้นรำเหมือนผีเสื้อคิลเลอร์บีกลิ้งและกระโดดเมื่อมองแอลวบแรกมีดทั้งแปดเล่มดูเหมือนว่าจะร่วงหล่นได้ทุกเมื่อแต่น่าแปลกที่ใบมีดเหล่านั้นติดอยู่ที่ร่างของคิลเลอร์บี ดาบทั้งแปดพุ่งเข้าหาร่างของหลินหยูราวกับพายุหลินหยูโบกพัดของเขาเพื่อรับการโจมตีและเนตรภายใต้หน้ากากก็หมุนตัวอย่างรวดเร็วเพื่อจับวิถีของดาบทั้งแปด ฉันมองเห็นไม่ชัดมันเร็วเกินไปหลินหยูรู้สึกท่วมท้นและมีบาดแผลหลายแห่งปรากฏขึ้นที่ไหล่และแขนของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่หลินหยูได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ตั้งแต่เขามาถึงโลกของนารูโตะแต่เนื่องจากเขาเลือกที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อฝึกฝนความเข้าใจของเขาเขาจึงไม่สนใจเรื่องราคา หลินหยูใช้ประโยชน์จากการเปิดและกระโดดกลับและคิลเลอร์บีก็กระโดดขึ้นเช่นกันแคร้งแคร้งทั้งสองต่อสู้กันมากกว่าสิบครั้งในอากาศ หลินหยูเป็นคนแรกที่ลงจอดบนพื้นคิลเลอร์บียิงดาบสามเล่มขึ้นไปในอากาศหลินหยูกลิ้งไปบนพื้นและหลบพวกมันคิลเลอร์บีดึงดาบสามเล่มออกทันทีและเปิดการโจมตีรอบใหม่ที่หลินหยู หวือหวือหวือแปดหางแทงเหมือนผึ้งคิลเลอร์บีเปลี่ยนท่าทางของเขาเพื่อควบคุมใบมีดทั้งแปดแต่เขาไม่ได้ช้าลงเลยเขามักจะกระพริบต่อหน้าหลินอยู่ข้างหลังเขาด้านข้างของเขาและบนหัวของเขาใบมีดนั้นเร็วมากจนทิ้งภาพติดตาไว้ในอากาศ เทคนิคดาบนี้แข็งแกร่งเกินไปหลินอยู่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจแม้ว่าเทคนิคดาบนี้จะไม่ใช่เทคนิคทางสายเลือดแต่เนตรวงแหวนก็ลอกเลียนแบบไม่ได้จริงๆนี่เป็นเทคนิคดาบที่แข็งแกร่งที่สุดที่มีเพียงคิลเลอร์บีเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ ยืมคำจากนิยายศิลปะการต่อสู้จริงคิลเลอร์บีคืออาณาจักรหนึ่งเดียวกับใบมีดแม้ว่าคิลเลอร์บีจะไม่มีแปดหางแต่เขาก็ยังมีความแข็งแกร่งของคาเงะ แต่เพียงเพราะเขาไม่สามารถคัดลอกไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สามารถมองผ่าน รูม่านตาของหลินหยูสั่นและเส้นเลือดก็ปรากฏขึ้นในตาขาวของเขาความเร็วที่ดวงตาของเขาเคลื่อนไหวถึงขีดจำกัดแล้ว ในสภาพเช่นนี้ในที่สุดเส้นทางที่แพรวๆของใบมีดทั้งแปดก็ชัดเจนในสายตาของเขา คิลเลอร์บีเปิดการโจมตีอีกรอบดูมือซ้ายที่ไม่ได้ใช้งานของหลินหยูส่ายคุไนออกมา ในบรรดามีดทั้งแปดเล่มเขาหลบทันทีสี่ใบมีดบล็อกสามด้วยพัดของเขาและเผชิญหน้ากับดาบสุดท้ายด้วยคุไนของเขาจักระล้อมรอบมัน แคร้งคุไนชนกับใบมีดและใบมีดหักในขณะเดียวกันคุไนก็กรีดบาดแผลเปื้อนเลือดเป็นทางยาวบนหน้าอกของคิลเลอร์บี ฮาคิลเลอร์บีมองไปที่เลือดตรงหน้าเขาและตกตะลึงปังหลินอยู่หันกลับมาและเตะหน้าอกของคิลเลอร์บี เบื้องหลังของคิลเลอร์บีกระแทกกับก้อนหินแกกล้าเล่นคาถาสายฟ้าต่อหน้าลุงคนนี้ดูสิว่าฉันหั่นเธอเป็นแปดชิ้นยังไงไอโง่ไอสารเลวคิลเลอร์บีโกรธมากดาบเจ็ดเล่มที่พันรอบคาถาสายฟ้าถูกโยนไปทางหลินหยู ข้อมูลเชิงลึกของเนตรวงแหวนของหลินหยูเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์และเขาโบกมือคุไนสายฟ้าของเขาแคร้งแคร้ง แครกเสียงแตกหลังจากฟาดดาบไปสามเล่มคุไนในมือของเขาก็หักครึ่งหนึ่งยังคงอยู่ในมือของเขาในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งตกลงไปที่พื้นหลินหยูไม่ตื่นตระหนกเขาโยนคุไนอีกครึ่งหนึ่งในมือไปข้างหน้าหลังจากล้มดาบอีกเล่มหนึ่งเขาก็กระโดดขึ้นไปในอากาศและปล่อยให้ดาบทั้งสองเล่มบินผ่านหน้าอกและหลังของเขาเล่มหนึ่งอยู่ด้านบนและอีกเล่มอยู่ด้านล่าง ดาบเล่มที่เจ็ดอยู่ต่อหน้าหลินหยูแล้วหลินหยูอยู่ในอากาศและไม่สามารถหลบได้ในจังหวะวิกฤตมือของเขาจับคุไนอีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ตกลงพื้นแคร้งเขาเบี่ยงเบนวิถีของดาบที่เจ็ด กระบวนการทั้งหมดดูเชื่องช้าแต่ความจริงแล้วเกิดขึ้นในพริบตาเดียว นี่คือสุดยอดศิลปะที่จะแสดงได้ก็ต่อเมื่อยานหยั่งรู้ของเนตรถึงขีดสุดแล้วเท่านั้น หลินหยูร่อนลงบนพื้นและยืนขึ้นอย่างสงบสุดยอดแม้แต่คิลเลอร์บีซึ่งจดจ่ออยู่กับการแรปก็ยังตกตะลึงกับการเคลื่อนไหวของหลินหยู ไม่มีทางอื่นแล้วตูมจักรสัตว์หางสีแดงโปร่งแสงซึมออกมาจากร่างกายของเขาและกลายเป็นเสื้อคลุมของสัตว์หางด้วยหางทั้งแปดที่แกว่งไปมาคิลเลอร์บีลดจุดศูนย์ถ่วงลงและพุ่งไปข้างหน้าพื้นสั่นสะเทือนด้วยพลังอันทรงพลังของเขา คุณแข็งแกร่งแต่ฉันคือแปดหางคิลเลอร์บีดาบสายฟ้า บึ้ม แขนอันทรงพลังของเขาโอบรอบหน้าอกของหลินอยู่นี่คือการเคลื่อนไหวที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้อวัยวะภายในของซาสึเกะปลิวว่อน บึ้มหลินอยู่บินออกไปและชนเข้ากับกำแพงภูเขาฝุ่นตลบอบอวนไปทั่ว โอคิลเลอร์บีส่งเสียงเชียร์ขึ้นไปบนฟ้า เป็นเช่นนั้นการใช้จักรสัตว์หางเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและความเร็วในการแสดงไทจุสึพลังนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ เสียงทุ้มต่ำของหลินอยู่ดังขึ้นในควัน การแรปของคิลเลอร์บีจบลงอย่างกระทันหันเขาถือกรอบแว่นกันแดดและจ้องมองไปที่ควันเขาตะลึงไม่น่าเชื่อนอกจากบราเดอร์แล้วยังมีคนที่สามารถต้านทานดาบสายฟ้านี้ได้ หลินหยูเดินไปพร้อมกับสุซาโนโอะภายใต้หน้ากากสีสันสดใสเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาดวงตาของเขาพร่างพรายด้วยแสงพร่างพราว เสียงทุ้มต่ำของเขาเต็มไปด้วยความโออาถ้างั้นหยุด warm up กันเถอะเริ่มการต่อสู้ที่แท้จริงกันเถอะคิลเลอร์บีไม่สิแปดหาง
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ